สวัสดีครับทุกท่านนะเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะฮะ ขามาเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นอะไรอยู่ข้างทางแวบๆนะทุกท่านเดี๋ยวผมจะ
เท่าไหร่แล้วนั่น
หาจอดดูว่าเขาจำหน่ายหรือขายอะไรนะ แต่เบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นพวก ของกิน รถขาย
ขายของกินโอ้
โอ้ แตง
แตง
เฮ้ยซื้อแตงไปตำกันเลยดีกว่าเดี๋ยว
แตง
ระวังรถนะจ๊ะ น้องๆ โอเคไป
แตง
ทุกท่านมา
ไอ้ก็เอากล้องลงหน่อยวะเอาคลิป ก่อน
สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อ โอ้
ถุงละ20 จ้า
ซื้อไปตำ เดี๋ยวซื้อไปตำกินเนาะ
เฮ้ยแตงอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น
อ้าวงงนี่
แตงกวาบ้านเรา
แถวนี้มันเอกลักษณ์โดยเฉพาะนะเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้
ไม่เคยเห็นเลย
ตรงนี้นี่จะมีแบบ
แตงใหญ่
แตงแบบนี่เลยอ่ะ
แตงอะไรเท่าฟักเนี่ย
ขายแตง
เดี๋ยวผมนึกว่าฟักได้นี่
ฮะ
นึกว่าฟัก
นึกว่าฟักเหรอ
เหมือนอะไรนะ
โอ้ย
น้ำเต้าปูน้ำเต้า
แตงกวา
แตงกวา
อะไรนั่นน่ะ
พันธุ์ไทยเฮาบ่
พัน
แตงร้าน
แตงร้านบ่
ว่า พันไทโซ่นี่แหละแตงไทโซ่
พันธุ์ไทโซ่เนาะ โอ้ปลูกอยู่ทางไหนจะปลูก
ปลูกอยู่นี่แหละแถวๆนี่แหละข้างในค่ะ
ฮะเริ่มออกผลิตผลเลยได้บ่นี้เนาะ
เพิ่งติดมานี่เพิ่งติดมานี่
ติดมาแรก
มือแรกเลยบ่มื้อนี้
จ้า
โอ้เดี๋ยวสิประเดิมเลยคันว่าจังซั่น
ของไทโซ่
ถุงละ20 บาทนี่
ตรงยี่ครับ
เดี๋ยวพี่ซื้อไปตำให้เด็กๆโอ้อันนี้คือบัลโลพี่น้อง
รสชาติมันเป็นแตงธรรมดานี่บอก
พอไหมนี่เรานี่
ฮะเหลือ
<laughs> เดี๋ยวเอาสัก2ถุงไป ตำแล้วก็ไปฝาก
เอาไว้ผัดเนี่ยเหรอ
ผัดด้วยอะไรด้วย
ผัดไปไข่ใส่หมู
อืม
โอ้พี่น้อง
ผัดก็อร่อยแตงนี่มันจะออกหวานๆสักหน่อย
อ้าวคือยิ้มละมาแม่มาแม่ <laughs> มาซื้อแม่
เลือกเลยจ้าถุงละ
วันนี้วันแรก
จ้ะ
ซาวถุงละซาว
ดูผักจะได้ผลเนาะข้าวโพด
ใช่ค่อยก็ว่าข้าวโพดเนาะมันใหญ่เว้ย
เอาสัก2 ถุงไป เผื่อพ่อ
ก็ไหนคนเหนือก็บอกว่าน้ำ
สักถุงหนึ่ง ฮะ
เต้า
น้ำเต้าบ่
น้ำเรียกว่าน้ำเต้า
คนเหนือเขาเห็นอันนึกว่าน้ำเต้า
แต่จริงๆมันเป็นตะแตงเนาะ
มันเป็นแตงน้ำเต้า
ถุงละ
ก็ลงไปก็ยังบริการกินเลย
20 เนาะ
อะไรปักยาปักยา
ฮะ ถุงละยี่ นี่เหรอ
ถุงละยี่บ่
ถุงละยี่ครับ
กัปตันจะเหมานะครับ ถามเฉยๆป่ะ
เมาเลย
เอาถามไว้ก่อน
200เนี่ย
มีส่งออนไลน์อยู่บ่ขายนี่
บ่ครับมัน
บ่
ยุ่งยากเพราะว่า
อยู่ดินี่ไตให้เรา
เพราะว่ามันแตงเขาปลูกนี่มันจะเก็บขายได้ไม่เกินแค่3
จัดหนักเลยโอ้ใหญ่ไหม
อาทิตย์มันก็วาย
เมื่อแล้ว
จ้า
โอ
แล้วถ้าป้ลูกใหม่อีกก็โอ้ยอีกหลายเดือน
โอ้
มันไม่ได้เก็บนานค่ะนะ
อืม กูแต่เห็นแล้ว
อายุเก็บเกี่ยวมัน
เดี๋ยวเราซื้อไป
เมื่อตะกี้มันมาปั้นตะกี้แล้ว
สั้น
เอาไปตำให้พากันตำตอนเย็นตำด้วยผัดด้วย
มันมีเครื่องใจก็อ่อนกันนวด
20 บาทนะครับนะ
เนาะ 20 บาทพี่น้อง
สามลูกบักใหญ่
โดยเฉพาะถุงนี้นี่
อืม
นี่
แตงอะไรใหญ่
หาที่ไหนได้นี่
เตี้ยเนาะ
ถุงละ20 บาทพี่น้อง
มีแต่อยู่กุสุมานเด้อค่ะแต่
โอ้กุสุมาน
โอ้
ของใหญ่มีแต่
ตรงข้ามตลาดนัดงัวควายโนนกระแต้บ้านเรานี่ฮะทุกท่านนี่
มีแต่ที่กุสุมานที่เดียวนะครับ
ใช
ตอน่นี้
โอ้ยเดี๋ยวคอยซื้อไปก่อน
อยู่ตรงนี้เลย
ใหญ่จนเป็นตะย่านเลย
บ่
นี่เขาไปทำอะไรกินได้บ้างครับนี่
ผัดยำ
ผัด
ส่วนมากเขาจะไปยำสลัดนะ
ยำ ยำ
บ่
สลัด
ตำแซ่บอยู่บ่
แซ่บจ้ะ
แซ่บ
แซ่บบ่
จ้ะ
ตำ
ว่าแต่
แล้ว
และแซ่บ
เฮ็ดแนวกิน
ก็กินกับลาบกับป่นเนี่ยเอาไปอะค่ะ
ไป เอาอีกสักถุงหนึ่งนี่
ฮะ
นี่ถุงหนึ่งแล้วนี่
ซ่อนถุงมา
ไหนพี่เอากี่ถุงเนี่ย
พี่เลือกแล้วนี่ถุงใหญ่นี่พี่เอา2 ถุง
บ่หอมก็
นี่ถุงหนึ่งได้แล้วนี่
เอาขนุนเนี่ยยายกรอบ
อย่าเพิ่งไปอันจนไปจะบอกไป
ไหนไอเอา
ไม่มาอะไรหัว
ไว้
มัน 4 อันเนาะ
ติด ครับ
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปใส่3 ล้อเลยมา
ตีนก็กระดังว้างกันดูกัน
นี่พี่เอกจัดไปสองถุง
อ่ะเก้าฝากจับเงินให้แน่ในนี้
ไหนเรียกเขาหน่อย
อ่ะ <laughs> ครับผมอ่ะโอเค
ครับ
ขอบคุณครับค้าขายดีร่ำรวยร่ำรวย มีโอกาสกสิแวะมาอีก
ครับ
จ้า
นี่
รอผมถูกรางวัลที่หนึ่งงวดหน้าโอ้ย
รางวัลที่ 1 ครับผม
สบายก่อนละเนาะ
อย่าเพิ่งเลิกนะ
ครับ
<laughs> อย่าเพิ่ง
ก่อนสิเมื่อบ้านบ่ก่อนสิเมื่อบ้านบ่
จงไว้ก่อนเด้อจงไว้
ครับผมหมอหมดเลยครับ
สิเมาเอามือเลยบ่
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
อยู่โอ๊ย ไปจ้ะ ไปเลย
เปล่าอุตส่าห์ดีใจแล้วอุตส่าห์ดีใจ
กินหรอกไม่ได้กิน
อุตส่าห์ดีใจ
มันหมดก่อน
นะ
งวดก่อนเนาะโอ้ยเสียดายแย่เลย
เพื่อจะไปถึง ในใจแล้วพ่อค้าคิดในใจแล้วค่อยไม่ได้กินเงินเจ้าแน่นอน เอ้ามีกระถินด้วยเนาะ
อ่ะ ฮะ
นี่ก็ละแกะ
กระถินแบะขาย
ไว้ขาย
กระถิน
ที่เบ่งลอยกันนะบอล
โอ้ยบ้านเราก็มีเยอะไปเป็นแบ่งร้อย
ทอน
อ้าวนี่เฮียห่อละเม็ด
ตอนไออยู่
ไปเอาไป
ไปโอเคเดินทางต่อขอบคุณ
โอเคนะครับได้แต่งแล้วขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
จ้า
เอา
โอเค
ที่มาอุดหนุนค่ะ
จ้า
ก็จัดมาสองถุง
เอาไปตำกินตอนเที่ยงกัน
ดูดิใหญ่มาก
เนาะพอดีเลย
นี่ผัดด้วยตำด้วยก็ว่ากันไป
ใช่
เป็นแตง ของกุสุมานบ้านเราอร่อยอร่อยนะพี่น้องนะซื้อกินประจำแวะกินประจำ
ดูดิเท่าขาน้องไอ
นะครับตรงนี้ ใหญ่ใช่ไหมใหญ่กว่าขาไอ้อีกอ่ะเป็นไงอ่ะ
อยากจะให้ผมอมอีกเหรอ
อืม
เดินทางกันต่อครับผม
อ่ะ
มันใหญ่
แล้วจะอมแดง
มาพี่น้อง
ไม่ได้ละ ไม่ใช่ละ
ระหว่างกลับก็เจอร้านขายแตงข้างทางก็แวะซื้อสักหน่อย ไป เอาไปตำกินเนาะ ไม่ได้กินตำแตงนานแล้ว นะ ก็ เอาไปผัดนะครับผัดก็อร่อยเนาะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วนะทุกท่านก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้